สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่ศูนย์ มีชื่อรุ่นนะครับว่ารุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับผม นี่นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีกล่องที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับมีบัตรประจำองค์ด้วยนะครับผม เบ้าทุบมหาลาภปีสี่สิบนะครับ พระรุ่นนี้น่าแขวนน่าใช้มากนะครับ เพราะว่ามวลสารดีนะครับผม องค์นี้มีใบเกียรติบัตรพร้อมนะครับ ใบเกียรติบัตรรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เบ้าทุบ รุ่นมหาลาภ บรรจุผงว่านหลวงพ่อทวดรุ่นแรก ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดของอาจารย์ทิมนะครับ เขาก็จะบรรจุผงเก้าเจ็ดไว้ ด้านล่างนะครับ ในองค์พระนะครับ จะเจาะรูบรรจุลงไปนะครับผม เนื้อทองทิพย์สร้างจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ พิธีปลุกเสกวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองห้าสี่ศูนย์ ณ อุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี สมทบทุนก่อสร้าง อาคารพยาบาลตึกหลวงพ่อทวด เพื่อสงเคราะห์ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และตั้งกองทุนสงเคราะห์ผู้ เอ่อเจ็บป่วยที่ยากไร้โดยการอุปถัมภ์ของพระครูอนุกูลปริกิต เจ้าอาวาสวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละเทิน หมายเลขประจำองค์พระนะครับ หนึ่งหนึ่งสองแปด ก็สร้างจำนวนไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับสำหรับเนื้อ เอ่อทองทิพย์หรือว่าเนื้อสตางค์เก่านี้นะครับผม เจตนาในการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเช่าไปก็จะได้ เอ่อ ใบเกียรติบัตรนี้ไปด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นประจำองค์พระนะครับ กล่อง ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เทียบกับรุ่นสร้างโรงพยาบาล ก็จะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับผม กล่องเป็นฝายกนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นกฐินปีพศสองห้าสี่ศูนย์ แปดพฤศจิกายนพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับต้องจองนะครับผมถึงจะได้นะครับ เพราะว่าเขาได้นำเงินไปนะครับสมทบทุนสร้างอาคารพยาบาลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับ มีการผสม เหรียญเก่าเข้าไปนะครับผม เป็นพระหล่อนะครับ คนที่เล่นหลวงพ่อทวดนะครับเขาจะเรียกว่ารุ่นนี้นะครับเรียกว่ารุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับ องค์นี้เป็นพระที่หล่อได้คมได้สวยอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ หล่อคมหล่อสวยไม่มีรูนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับผม หมายเลขก็ ตรงกับบัตรนะครับ หนึ่งหนึ่งสองแปด เป็นพระหล่อปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับพิธีใหญ่นะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับมีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ เจตนาในการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารดีนะครับเนี่ยเมื่อ เขาหล่อเสร็จนะครับ ก็จะทำการเจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วบรรจุผงว่านปีพศสองสี่เก้าเจ็ดเข้าไปด้านในแล้วก็ ปิดทับด้วยกาวร้อนนะครับ กรรมวิธีการอุดนะครับเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับบรรจุด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เป็นมวลสารเก่านะครับ ของท่านอาจารย์ทิมที่ เอ่อ เศษพระที่แตกหักอะไรพวกนี้นะครับที่เจ้าอาวาส เอ่อได้เก็บรักษาไว้นะครับก็นำมาสร้างนะครับ บรรจุเป็น มวลสารของพระรุ่นนี้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับมวลสารเก้าเจ็ด เลขหนึ่งหนึ่งสองแปด ที่เห็นกำมะหยี่น้ำเงินน้ำเงินนี้ก็ เป็นไอ้นี่นะครับ ของกล่องนะครับผมสามารถเอาออกได้นะครับ เพราะว่ากล่องเขาสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีติดอยู่ สามารถนำออกได้นะครับผม หนึ่งหนึ่งสองแปดนะครับ เนี่ยเนื้อเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อสวยนะครับ เห็นเป็นลายมุ้งเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ว่าต่อจากรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ ก็ อันนี้ก็มาสมทบทุนสร้างอาคารพยาบาล แฟนพระแบบนี้สบายใจนะครับ เพราะว่าเจตนาในการสร้างดีนี่เนื้อสวยนะครับ โค้ด เถาะมหาพรหมตอกที่สังคติ องค์นี้ต่อโค้ดได้สวยได้ชัดนะครับ ดูหน้าตาองค์นี้สวยเลยนะครับ จมูกโด่ง เส้นหน้าผาก พระองค์นี้โอเคนะครับ ในเรื่องความสวย ดูด้านข้างด้วยตาเปล่าก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยรอเต็มนะครับ บัวเด้งๆ ด้านข้างฝั่งนี้รอเต็มนะครับ เส้นสายนี่ชัดมาก ด้านหลังนะครับ สังคติจีวรประคตเรียบร้อยหมดนะครับ เส้นสาย ต่างๆ ประคตแน่นๆ สังคติแน่นๆ เนี่ยผสมสตางค์เก่านะครับ ก็จะเห็นแดงๆ ผสมกับเนื้อทองทิพย์นะครับ องค์นี้ก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นแบบทูโทนนะครับ ทูโทนเห็นไหมครับ แดงๆ แล้วเราก็จะเห็นลายมุ้งด้วยนะครับ เมื่อส่องเข้าไป บัวพระหล่อโบราณนะครับ นี่คล้ายๆเนื้อ เนื้อปีสามเก้าหล่อโบราณเนื้อทองทิพย์นะครับ องค์นี้เนื้อละเอียดดีนะครับ แต่ละองค์ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เสน่ห์ของพระนี่ก็ จะมีความต่างกันนะครับ แต่ละองค์ องค์นี้ผมชอบก็หล่อได้สวยได้เต็มนะครับ เนื้อจัดด้วยนะครับ องค์นี้ เส้นหน้าผากคมๆนะครับ ชัวร์ๆนะครับออกวัดช้างให้ชัวร์ๆเพื่อนๆพี่ๆสบายใจได้ ได้แฝนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อย่างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีมวลสาร ปีเก้าเจ็ดนะครับดูใบหู รุ่นนี้ใบหูจะหล่อติดหลายๆองค์เลยนะครับหล่อไม่ติดนะครับหูแหว่งหูขาดนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะ แจ่มนะครับผม เนื้อสวย มือประสานพระหล่อโบราณนะครับ โค้ดที่สังคติชัดๆนะครับ ตอกหมายเลขกำกับพร้อม องค์นี้ก็จะเป็นแนวเนื้อเข้มนะครับ ไม่เอ่อไม่ล้างผิวนะครับ ขี้มือไปโดนกล้อง <coughs> โชว์นะครับ สวยนะครับ กล่องนี้แน่นตึ๊บเลยนะครับ พานี่ไม่ได้ใช้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูชัดอีกทีก่อนปิดกล่องนะครับ หน้าตาสะสวย เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างครบองค์ประกอบนะครับองค์นี้ ชึบ บรรจุ กดลงไปนะครับ องค์นี้เนื้อเข้ม พร้อมกล่องพร้อมการ์ดนะครับออปชั่นครบนะครับองค์นี้ ก็นะครับสำหรับนะครับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับผม เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ